วิธีการปฏิบัติและเตรียมตัวก่อนขับรถข้ามน้ำนะครับ การขับข้ามน้ำใต้น้ำอาจจะมีโขกหิน หลุมอยู่ ซึ่งเราไม่สามารถมองเห็นได้ ถ้าให้ขับปลอดภัยจริงๆนะครับ ต้องเดินลุยน้ำไปสำรวจก่อน ให้ปลดล็อกเข็มขัดนิรภัยออก ปลดล็อกประตูทุกบาน ป้องกันการลัดวงจรของไฟฟ้านะครับ ขณะที่ขับข้ามเราต้องมีสติรอบคอบอยู่เสมอนะครับ เกียร์ที่เหมาะสมในการขับข้ามน้ำที่สุด แน่นอนว่าถ้าเป็นรถขับเคลื่อน 4 ล้อควรใช้เกียร์1 4 low นะครับ เพราะสามารถที่จะใช้ walking speed เป็นเกียร์ที่ทำให้เครื่องยนต์ดับยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระดับน้ำที่ลึกพอสมควรนะครับ ดังนั้นเราต้องอาศัยดุลยพินิจของผู้ขับเป็นหลักนะครับ หากเสี่ยงเกินไปควรยกเลิกเส้นทางนั้นครับ ขณะขับผ่านน้ำนะครับ ไม่ควรใช้รอบเครื่องยนต์สูง และใช้ความเร็วนะครับ รักษาความเร็วและรอบเครื่องยนต์ให้คงที่ ไม่ควรเปลี่ยนเกียร์เพราะเครื่องยนต์อาจจะสะดุด หรืออาจจะทำให้เสียจังหวะทำให้เครื่องยนต์ดับได้นะครับ ถ้ากระแสน้ำแรงการขับข้ามในแนวตรงจะทำให้รถถูกดันไม่สามารถควบคุมได้ครับ ควรขับตัดเป็นมุมทแยง 45 องศากับกระแสน้ำนะครับ โดยขับครึ่งทางนะครับ และปล่อยให้กระแสน้ำพัดรถเรากลับสู่เส้นทางเดิม จนถึงฝั่งตรงข้ามครับ หากชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามอีซูซุศาลาเชียงใหม่ทุกช่องทางด้วยนะครับ